เอง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง จับหัว จับไหล่ จับเอว จำได้ไหมลึก ลึกยังไงลึก ลึก และกว้างกว้าง ความรัก ของพระเยซู ลึก และกว้าง ร้องเพลงด้วยกันนะครับหนึ่งสองสาม ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง กว้างและลึก กว้างและลึกความรักของพระเยซูกว้างและลึก อ้าวนั่งลง อ้าว เราอยากจะรู้จังเลยช่วงนี้ที่บ้านใครทำอะไรบ้าง
ที่บ้าน
ผู้ปกครองทำอะไรบ้างอ่ะช่วงนี้
ผู้ปกครองไปคัดมะม่วง
อะไรนะ คัดมะม่วง มีใครทำอย่างอื่นอีกแถวแถวทุ่งนาผู้ปกครองไปทำอะไรเอ่ย
ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดมีอีกไหม
ปลูกข้าวโพด
นะมีอีกไหมครับ
ยาย
ย่าปลูกข้าวโพด แต่วันนี้ครูจะพาไป ดำนา รู้จักดำนาไหม
รู้จัก
หรือบ้านเราเรียกอะไร ปลูกนาปลูกข้าว ปลูกข้าวภาษากลางเรียกว่าปลูกข้าว ไหนใครเป็นลาหูบ้างยกมือ ลาหูปลูกข้าวนี่ว่าไง ปลูกข้าวภาษาลาหูว่าไง ใครรู้บ้างใครบอกครูได้บ้างใครบอกครูได้บ้าง ปลูกข้าว ฮะ สมา สมาแล้วถ้าเป็นภาษาใครเป็นลีซูบ้างยกมือลีซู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 ไปปลูกข้าวนี่ว่าไง ฮะ ลีซอเวลาไปปลูกข้าวว่าไง ปลูกข้าวที่เขาปักแล้วต้นกล้าสีเขียวๆเนี่ยภาษาลีซอว่าไง ฮะ ไม่รู้ วันนี้การบ้านกลับไปถามผู้ปกครองดูว่าเอ๊ะภาษาลีซูนี่เขาเรียกว่าไงนะปลูกข้าวเนี่ย นะ แล้วพรุ่งนี้มาบอกครูนะ เมื่อกี้ภาษาลาหูว่าไงนะ ซา ฮะ สมาเต จติเวจติเวนี่ทำอะไร ปลูกข้าวจติเว ใช่ไหมถูกไหมฮะ ฮะครูหาใช่เปล่า อ๋อ อะไรนะ เมื่อกี้คุณลืมไปละ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซัมมาวี
มา
ซัมมาวันนี้จะพาไปปลูกข้าวครับ อ๋อ ในนี้นักเรียนเห็นอะไร
เห็นนา
ฮะ
เห็นชาวนา
เห็นอะไรบ้างเนี่ย
เห็นชาวนา
ไกลๆเห็นไหม เห็นหรือเปล่าอ๋อไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวคุณแจกให้ ส่งให้เพื่อนดูนะ ส่งให้เพื่อนดู
ไม่เห็น
ส่งต่อไปเลยส่งต่อไป ดูเสร็จแล้วส่งต่อไป ดูซิว่าในรูปมีอะไรส่งให้เพื่อนต่อเลย
ส่งบ้านหนูปลูกข้าว
ฮะ ส่งไปเลย ในรูปมีอะไรบ้าง
ในสวนของหนูปลูกข้าวไฟมากจะเลี้ยงไฟเลย
อืม
ว่าปลูกข้าวบ้านหนูปลูกข้าว
ปลูกข้าว
ใช่หนูก็ปลูก
ฮะ อะไรนะ
บ้านที่บ้านหนูปลูกข้าวก็หนูช่วยยายสิ
อ๋อ ส่งคืนไหมครู ส่งคืนไหมครู
ช่วยยายกวาด
ในรูปนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง
ชาวนา
ชาวนาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้ชาย
กำลังทำอะไร
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวบ้านเราเรียกว่าปลูกข้าวเนาะอันนี้อะไรเนี่ย
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์อันเนี้ย
ภูเขา
ภูเขา
เขา
มาดูรูปต่อไปภาพต่อไป
ใส่
ภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ
ใส่
อะไรนะ
ใส่ปุ๋ย
ทำอะไรเนี่ย
ใส่ปุ๋ย
ฮะ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้กับอะไร
ข้าว
ต้นข้าวใช่ไหมขยับมาหนึ่งจุดครับมาเลยขยับมาเลยจะได้มองเห็นเนาะ ต่อมา ภาพต่อมาภาพนี้เรียนเห็นอะไรครับ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
เพราะข้าวมันโต
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง
เกี่ยวข้าวใช่ไหม ต่อมา
แล้วเดี๋ยวว่าผู้ชายผู้หญิง
รูปนี้นักเรียนเห็นอะไรครับ
ตีข้าว
ตีข้าวโอ้ รู้ได้ไงว่าตีข้าว
เพราะว่า
บ้านเราตีแบบนี้ไหม
ตี
ใช้ไม้ไหม ทำแบบนี้หรือเปล่า โอเค
ช่วยยาย
มาดูต่อนะครับ เอ๊ะเราจะให้ชื่อ
ตอนเรียน
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอะไรดีนะ ฮะ
ชื่อของผู้หญิงเกินอ่ะ
เด็กผู้ชายนี่จะให้ชื่อว่าอะไรดีนะ จะให้ชื่อว่าจะนะได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ ผู้ชาย
แต่หน้า
ฮะ อ้าวครูจะให้ชื่อว่าจะนะ ฟังเรื่องให้ดี
ชนะ
พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะฟังเรื่องยัง พร้อมแล้วมาดูนะครับ จะนะปลูกข้าว
จะนะปลูกข้าว
จะนะปลูกข้าว จะนะปลูกข้าว จะนะหว่านปุ๋ย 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 จะนะเกี่ยวข้าว จะนะเกี่ยวข้าว
ผู้ชายเลย ผู้หญิงใช่ไหม
จะนะ ตีข้าว จะนะตีข้าว จะนะปลูกข้าว จะนะปลูกข้าวใช่หรือไม่
ใช่
จะนะ ปลูกหอมใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ปลูกจะนะปลูกอะไร
ข้าว
ปลูกอะไรนะ
ปลูกข้าว
นั่งเรียบร้อย จะนะปลูกข้าว
ข้าวสาลี
จะนะหว่านปุ๋ย จะนะหว่านปุ๋ยใช่หรือไม่
ใช่
จะนะ หว่านข้าวใช่หรือไม่
ไม่ใช่
จะนะทำอะไร
หว่านปุ๋ย
ปรเมศ ใครหว่านปุ๋ย
จะนะ
โอเคต่อไป จะนะเกี่ยวข้าว จะนะเกี่ยวข้าวใช่หรือไม่ จะนะเกี่ยวหญ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
จะนะทำอะไร
เกี่ยวข้าว
ใครเกี่ยวข้าว
จะนะ
จะนะตีข้าว จะนะตีข้าวใช่หรือไม่
ใช่
จะนะตีข้าวโพดใช่หรือไม่
ไม่ใช่
จะนะตีอะไร
ตีข้าว
ใครตีข้าว
จะนะ
โอเคเรามาเล่าเรื่องด้วยกันนะครับ เราเล่าเรื่องพร้อมครูอ้าวหนึ่งสองสาม จะนะ ตีปลูกข้าว สุภชัยนั่งเรียบร้อย ต่อไป จะนะหว่านปุ๋ย จะนะเกี่ยวข้าว รูปต่อไป จะนะตีข้าว ขออาสาสมัคร4 คน มาเลย อ้าวครบแล้ว นั่งลง อ้าวเรียงให้ถูก เอาเรียงสิ
เรียงคนเดียว
ดูภาพของตัวเองแล้วเรียงให้ถูก อันนี้ใช่ไหม ฮะ เรียงถูกไหม เรียงขยับไปนิดนึงนาฬิกาขยับไปนิดนึง ขยับไปนิดนึงอ้าว อ่านให้นักเรียนพูดภาพพูดข้อความประจำภาพของตนเอง นาฬิกา พูดเลยครับ
เกี่ยว จานา ปลูกข้าว
จะอะไรนะ
เกี่ยว
จะนะ ถือดีๆถือดีๆครับ จะนะอะไร
จะนะปลูกข้าว
ถูกต้องไหมถูกไหม ถูกแล้วต้องทำไง ต่อไป พงศักดิ์ จะนะทำอะไร จะนะทำอะไร จะนะทำอะไร
วางปุ๋ย
อ้าวถือดีๆครับเอาไปหนึ่งสองสาม จะนะหว่านปุ๋ยใช่ไหม ใช่ต่อไปครับ ถือดีๆ จะนะอะไร ดูภาพครับ จะนะทำอะไร อันนี้จะนะทำอะไรครับ จะนะทำอะไร จะนะทำอะไร พูดสิครับ จะนะเกี่ยวข้าวต่อไป ทำอะไรทำอะไร ดูภาพสิ จะนะตีข้าว ปรบมือให้เขาหน่อย ต่อไป ขออาสาสมัคร ออกมาแล้วต้องพูดด้วยนะ นั่ง ไปนั่งที่ก่อนครับไปเลย นั่งที่เกินแล้ว สมภวิทย์นั่งก่อน สมภวิทย์นั่งที่ก่อนครับ ที่เหลือนั่งลง อ้าวดูภาพของตัวเองเรียงให้ถูกต้องไปไหนครับ นั่ง อ้าวดูนั่งให้เรียบร้อยนั่งจุดของตัวเอง อ้าวโทษทีอ้าว เรียนถูกไหมครับ ถูกไหม เรียนถูกไหมครับ ถูกอ้าวให้ทุกคนให้แต่ละคนพูดข้อความประจำภาพของตนเองดูภาพ พูดเลยครับ คนแรกภาพที่หนึ่ง
จะนะปลูกข้าวจะนะปลูกข้าว
ถูกไหม ต่อไป
นานะวางไม่ใช่นานะ
ชื่ออะไรนะ จะนะ เอาใหม่ครับ
จะนะวาง
จะนะหวานปุ๋ยต่อไป
กี้พี่บัวจะนะวาง
ไม่ต้องมายุ่งของคนอื่น
เกี่ยวข้าว
จะนะเกี่ยวข้าว
จะนะตีข้าว
จะนะตีข้าวอ้าวตบมือปรบมือให้หน่อย กลับไปนั่งที่ครับ อ้าวเรามา ว่าเรามาพูดข้อความพร้อมกันครับ1 2 3อะไรนะ จะนะปลูกข้าวต่อไป
ข้าวนะ อันหวานปุ๋ย
พร้อมกัน
จะนะหวานปุ๋ย
จิรสุดา จิรสุดา ต่อไป จะนะทำอะไร
จะนะเกี่ยวข้าว
จะนะเกี่ยวข้าว ต่อไปครับ
จะนะตีข้าว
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 ต่อไปเราจะมาแสดงบทบาทใครจะมาเป็นจะนะ จะนะเป็นผู้ชาย นั่งที่ อ้าว ขออาสาสมัครอีกหนึ่งคนมาอ่าน มาเลยจันจิรามาเลยมานี่ อ้าวน้องนันนั่งประจำจุดของตัวเอง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือ ตบมือ ตบมือแล้วจับหู พัชรพันธ์ ตบมือแล้วจับหู จับมือแล้วจับไหล่ ตบตัก ตบตัก ตบมือ ตบตัก ตบมือ กอดอก โอเค อ่ะอันนี้พงศักดิ์แสดงเป็นจะนะนะ จะนะปลูกข้าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้จันจิราเป็นคนอ่านนะครับ จะนะปลูกข้าวทำไง มาข้างหน้าข้างหน้า หันหน้าไปทางเพื่อนปลูกข้าวปลูกข้าวไง
อยากเป็น
อ้าว จะนะเอาอ่านครับ
จะนะปลูกข้าว
ปลูกอย่างนี้ปลูกอย่างนี้ปลูกอย่างนี้ใส่เข้าไป ปลูกข้าวต่อไปภาพที่สอง ภาพที่สอง
จะนะหว่านปุ๋ย
หันหน้าทางนู้นครับหันหน้าทางนู้นจะนะหว่านปุ๋ยทำไง หว่านออกไปงี้อ้าวหว่านปุ๋ยต่อไป
ผู้หญิงจะนะเกี่ยวข้าว
จะนะเกี่ยวข้าวเกี่ยวไงเกี่ยวอย่างนี้สิเกี่ยวอย่างนี้
ผู้หญิง
ต่อไป
ผู้หญิงนะคะ จะนะตีข้าว
จะนะตีข้าวตีไง
อยากแสดง
โอเค เรียบร้อยปรบมือให้เขาหน่อย นะครับ เรียบร้อยแล้วเรื่องอะไรเนี่ยเราตั้งชื่อเรื่องเรื่องว่าอะไรดี
จะนะจะนะ
จะนะอะไรดี จะนะอะไรดี เราตั้งชื่อเรื่องอะไรดีเนี่ย ช่วยกันตั้งชื่อเรื่องหน่อย
เอา
ชื่อจะนะ ปลูกข้าวนะครับชื่อเรื่องนี้ชื่อเรื่องจะนะปลูกข้าวอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทั้งหมด ลุก